ครับ สวัสดีครับ มาดูตัวอย่างนะครับ การปลดรหัสนะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้ผมจะเป็นตัวอย่างในรุ่น เอฟ เจ็ด นะครับ ซึ่งจะสามารถใช้เทคนิคนี้หรือว่าวิธีการนี้ได้ทั้งหมดในตระกูล เอ็ม ที เค นะครับ โดยทั่วไปเรารู้อยู่แล้วว่าการปลด เอ็ม ที เค นะครับ กรณีปลดซิมเราต้องทำพอร์ตค้างนะครับ แต่ในกรณีทำการปลดรหัสนะครับ ถ้าเราทำไวนะครับ ก็คือพยายามทำให้อย่าให้เกิน ยี่สิบ วินาทีนะครับ มันก็จะ สามารถที่จะปลดได้นะครับผม จากตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างตัวนี้นะครับ oppo เอฟ เจ็ด นะครับ จากที่ดูนะฮะ ก็คือนี่คือ pin jump ใช่ไหมครับ pin jump นะฮะ หลักๆก็มีนะครับ ซี แอล เค ซี เอ็ม ดี Data ศูนย์ แล้วก็กาวนะครับ ที่เราต้องใช้นะครับ แล้วก็ใช้ไฟเลี้ยงเป็น ยู เอส บี ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น ห้า โวลต์ก็แล้วแต่นะครับ เอาแต่สะดวกจากการที่จะต่อนะครับ ตัวนี้ผมได้ต่อ ตัว B-Box นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวนะฮะ คอกมันหลุด เดี๋ยวผมขอต่อคอกแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้คอกมันหลุดนะครับ เทคนิคการต่อก็หาดูได้ในกลุ่มนะครับ เพราะว่าก็คุยกันหลายครั้งแล้วว่า ต่อยังไงให้มัน เจอง่ายนะครับ ไม่หลุดบ่อยนะครับ นี่จะยกตัวอย่างนะครับ เอ็ม ที เค นะครับ อันนี้ต้องย้ำว่า เอ็ม ที เค นะครับ ใช้ใช้ปลดรหัส ได้ทุกรุ่นที่เป็น เอ็ม ที เค นะครับ เราจะไม่ให้พอร์ตค้างก็ได้ แต่ว่า ต้องทำให้ไวนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลว่าถ้าพอร์ต ถ้าทำช้านะครับ แล้วเขียนหลุดนะครับ บูตจะเปลี่ยนนะครับทำให้เปิดไม่ติดในตระกูล เอ็ม ที เค นะครับ แต่ถ้าทำพอร์ตค้างเราจะทำเราจะนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่ง มันจะ ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดก็ บูตไม่เปลี่ยนก็ไม่ไม่ดับนะครับ อันนี้ผมจะลองให้ดูนะครับว่าพอร์ตค้างไม่ค้างเป็นยังไงนะครับ นะครับ โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไป นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราต่อเสร็จนะครับ เราเสียบกับตัวโครงนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อเราใช้สาย ยู เอส บี นะครับ เสียบกับคอมต่อกับตูดชาร์จนะครับ ให้มาดูที่ Device Manager นะครับ ให้มาดูที่ Device Manager มันจะมีพอร์ตพอร์ตของตัว เอ็ม ที เค โผล่มานะครับ โผล่มา จะอยู่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ วินะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรมันนะครับ หรือว่าทำก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ทำพอร์ตค้างมันจะหลุดไปนะครับ ซึ่งเวลาเราเขียนไฟล์ปลดซิมยาวๆ เราจะทำไม่ได้ นะครับ เนี่ยครับ นี่คือพอร์ตนะฮะสังเกตดูนะครับ ผมไม่ทำอะไรนะครับ ผมยังไม่ทำอะไร ช่วงเวลานี้คือถ้าเราเราเขียนหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วพอร์ตตัวนี้มันหลุดไปนะครับ นั่นก็หมายความว่ามันจะเขียนหยุดทันทีนะครับ จะมีผลทำให้ จะมีผลทำให้ บูตนะครับบูตเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดับซึ่งเราอาจจะหลงทางว่าเฮ้ยเราทำอุปกรณ์มันพังหรือเปล่าหรือว่า หรือว่า หรือว่าเป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับ ก็สรุปถ้ามันหลุดเนี่ยเป็นที่ซอฟต์แวร์จะเป็น จะทำให้เปิดไม่ติดเป็นส่วนใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะหลุดไปละเห็นไหมครับหลุดไปละ อ่าโอเค ในเมื่อเรารู้ว่ามันหลุดอยู่แล้ว เพราะนั้นเราต้องทำก่อนที่มันจะหลุดนะครับ ผมถอดสายตัวนี้ออกเหมือนเดิมนะครับ ผมถอดสายเอาที่เหมือนเดิม แล้วผมจะเตรียมนะครับ ผมจะเตรียมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะผมจะเสียบนะฮะ ผมจะรอเสียบตัว B-Box นะครับ เอาเป็นว่าผมจะถอดตรงเดี๋ยวนะ ผมขอถอดตรงคอมสายคอมแล้วผมเสียบตัวนี้ทิ้งไว้นะครับ เสียบตัว B-Box ทิ้งไว้ แต่ปลายสายผมยังไม่เสียบคอมนะครับ เพราะว่า เราจะต้องทำการต่อตูดก่อนนะครับ ต่อตูดก่อนที่จะมา connect ตัว ตัว B-Box นะครับ ตัว B-Box นี้นะครับ นะครับ เสียบก่อนนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวเรามาเสียบแล้วมันขยับมันอาจจะหลุดนะครับ ตัวนี้ก็ พยายามเอาอะไรวางข้างใต้หน่อย เพราะว่ามันมีกาวอยู่ เดี๋ยวมันจะแตะกับโครงนะครับ แตะกับโครง นะครับ แต่ด้านบนหลังนี่ไม่เป็นไรนะครับ พอวางตรงนี้ละ นี่ผมจะ เตรียมที่จะเสียบนะฮะ แต่ว่า สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ผมจะต้องเตรียม ผมก็เปิดโปรแกรมไว้ก่อนนะครับ ผมเปิดโปรแกรมไว้ก่อน นะครับ ผมเปิดโปรแกรมไว้ก่อนนะฮะ เปิดไว้เลยนะครับ เปิดรอไว้เลยนะครับ เปิด standby ไว้เลยนะครับ จากนั้นผมไปโหลดไฟล์นะครับปลดล็อกนะครับ นี่คือ oppo f เจ็ด นะครับ ผมโหลดไฟล์ปลดล็อกมาก่อนนะครับ ผมกดโหลดดูก่อน โอเค อย่างนี้ได้ละ อันนี้คือไฟล์ปลดล็อกที่ผมจะเตรียมนะครับ ที่ผมจะเตรียมไว้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ได้อะไรมันก็ไม่เจอนะครับ มันมีอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่ออะไรนะครับ ตรงนี้นะฮะ ดูนะครับ ผมเสียบปุ๊บ มันก็จะมีตัวของส่วนของดิสไดนะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามาจากพอร์ตพอร์ตตรงนี้นะครับ กับตัวพอร์ตคอมนะครับ ดูนะครับ ผมเสียบ นะครับ ผมเสียบปุ๊บ ผมก็เสียบ B-Box ทันทีนะครับ เสียบ B-Box เพื่อให้ไฟมันดูว่ามันกระพริบไหม นี่นะครับ อ่า ไฟตัวนี้ติดค้างอย่างนี้นะครับ แปลว่าผมยังเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน อะไรผมหลุดหรือเปล่า เออ สายหลุดนะครับ แป๊บหนึ่ง เห็นไหมฮะ อันนี้คือปัญหานะครับ ที่มันไม่ติดนะครับ สายหลุดนะครับ ต้องเช็คดีๆนะฮะ มันหลุดง่ายนะครับ เวลาเราต่อกันบ่อยๆ มัน มันก็จะชอบหลุดนะฮะ ต่อบ่อยมันก็หลุด สายใหม่ๆมันจะไม่ค่อยหลุดนะครับ แต่อันนี้ก็คือจ้ำมาหลายบอร์ดละ สายมันก็จะอ่อนนะครับ อ่อนแล้วก็หลุดง่าย อันนี้ทำให้เห็นเห็นเลยนะครับ อันนี้คือสายหลุดนะครับ โอเค วางก่อน เอานี้วางไว้นะครับ กันช็อตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมถอดปลายสายเสียบตรงนี้ก่อนนะครับ เสียบไว้เลยนะครับ เสียบไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้เสียบกับคอมนะ ไฟยังไม่ตอบสนองนะครับ ต้องให้ผมเสียบก้นก่อนนะครับ ก็คือต้องเสียบไฟเลี้ยงก่อนนะครับ ไฟเลี้ยงบอร์ดก่อนนะครับ ถึงจะเสียบตัว B-Box ได้นะครับ ผมเสียบนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้พอร์ตตรงนี้มาแล้วนะครับ พอร์ตตรงนี้มาแล้วนะครับ รีบทำนะครับ รีบทำ ผมเสียบก่อน อ่ากระพริบเห็นไหมครับ กระพริบนะครับ กระพริบพร้อมกับตัวนี้นะครับ ขึ้นมาว่า format disk แปลว่าเราเจอดิสละ เพราะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงครับหนึ่งมันจะเจอตรงนี้นะครับ generic ตัวนี้นะครับ ขึ้นมา ซึ่งพอร์ตตรงนี้ เวลาเรากด refresh มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ generic ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับ เป็นเป็นที่พื้นที่นะครับ ให้ให้กด list list permission ดูก่อนนะครับว่า connect เจอหรือยังเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเจอนะครับ แล้วก็กดโหลดตรงนี้นะ อันนี้หลุดไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ผมจะยังไม่เขียนนะ อันนี้ผมผมทำให้ดูก่อนนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้ามา ถ้ามาเขียนตรงนี้เนี่ยมีหวังดับนะครับ เพราะว่าหลุดไปแล้วนะครับ หลุดไปแล้วนี้ทำไงล่ะ อ่าทำไง ทำไงมาดูนะครับ ก็ผมก็แค่ถอดตรงนี้นะครับ แล้วผมจะเสียบใหม่นะครับ ถอด ตูดชาร์จนะครับ แล้วก็เสียบใหม่ นะครับ เสียบใหม่ แล้วผมก็กด ถอดสาย B-box นะครับ เสียบใหม่อีกที ดูมันกระพริบนะครับ เห็นไหมครับ กระพริบแล้วนะครับ พอมันหยุดปุ๊บ ตัวนี้ค้างนะฮะ ผมกด refresh อีกทีนึงนะครับ ยังอยู่นะครับ กด read นะครับ พอ read ได้ ผมมากดโหลด เพราะเมื่อกี้ผมเลือกไฟล์ไปแล้ว แล้วผมก็เขียนทันทีนะครับ เห็นไหมครับ เขียนแล้วนะครับ เขียนทันที นี่คือจบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พอร์ตยังไม่หลุด เห็นไหมฮะ พอร์ตยังไม่หลุด ผมเขียนจบละ จบละ เพราะว่าผม browse ไฟล์ปลดไว้แล้วนะครับ รอไว้แล้ว แล้วก็กดโหลดนะครับ กดโหลด แล้วก็กด write select นะครับ อย่า write full นะครับ write select แค่นี้ครับ นี่คือ จบงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม ไม่ดับนะครับ เนี่ยหลุดไปแล้วเห็นไหมครับ คือถ้าถ้าถ้าเราไม่ทำอะไรก็คือมันจะหลุดเอง นะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่าการเขียนปลดซิมเนี่ยมันเขียนเขียนมากกว่า สิบถึงยี่สิบ นาทีอ่ะ มันต้องทำพอร์ตค้าง เพราะว่าพอร์ตตรงนี้ถ้าไม่ทำค้างมันจะหลุดภายในแย่ไม่เกิน ยี่สิบ วิ นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เอ็ม ดี เค ทุกรุ่นนะครับ ตรงนี้ถ้าเรากด refresh จะไม่เจอละ นะครับ เราจะไม่เจอได้ละ อ่ะตัวนี้น่าจะเอออยู่นะครับ เพราะมันยังเจอ แต่จริงๆก็คือ มันหลุดนะครับ สักพักหนึ่งเวลาเราเขียนนะครับ เวลาเราเขียนไปเนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยงมันจะไม่มีละ เพราะมันไม่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ มันไม่เกิดขึ้นตรงนี้ นะฮะพอเข้าใจแล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็ นำไปใช้นะครับกับตัวอื่นๆที่เป็น เอ็ม ที เค นะครับ ที่เป็น ซี พี ยู เอ็ม ที เค นะครับ อ่าผมทวนอีกครั้งนะครับ คือหนึ่งนะครับหนึ่ง เราต้องทำการ อ่าเสียบตัวนี้เพื่อให้เกิดพอร์ตนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เราไม่ทำอะไร เดี๋ยวมันก็ detect เจอ เดี๋ยวมันก็ detect หลุดนะครับ เจอหลุดเจอหลุด อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ มันจะวนไปอย่างนี้นะฮะ ก็เจอพอร์ตนะครับ เจอพอร์ต แล้วก็เจอตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นแสดงข้อมูลตรงนี้นะครับ อ่า generic ตรงนี้นะครับ ชื่อมันจะตรงกับตรงนี้นะครับ ก็คือเราเจอดิสไดแล้วนะครับ เจอดิสไดแล้ว เรากด read permission นะครับ กด read ตอนนี้มันติดอยู่นะครับ ผม read permission อ่า อันนี้เริ่มหน่วงแล้วเห็นไหมฮะ เพราะเมื่อกี้มันหลุดไปแล้วนะครับ อ่ะ เจอมาอีกเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะ ไม่มีละเห็นไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี เดี๋ยวผมถอดเสียบใหม่นะ ผมถอดเสียบใหม่ ปั๊บ แล้ว